สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านไทยใกล้ๆบ้านนะคะเมียอยากจะพาทุกท่านมาชมสวนผักของคุณยายสมรนะคะ อยู่ที่ หมู่บ้าน Tossene นะคะ อยู่นอกเมือง Hunnebostrand นะคะ คนไทยท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะคะ อยากซื้อน้ำปลาพริก เครื่องทำอาหารไทยช่วงที่มาเที่ยวแถบนี้นะคะ ก็เรียนเชิญที่ร้านได้เลยนะคะเมียเองก็เป็นลูกค้าค่ะ แล้ววันนี้จะพามาดูสวนผักนะคะ คือคุณยายสมรเขาจะปลูกมะเขือเทศขายทุกปีค่ะ แล้วก็เป็น ekologist ด้วยนะคะ มะเขือเทศของคุณยายจะอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเหมือนจะพาไปดูใกล้ๆค่ะ เราเริ่มมาดูที่ผลสีเขียวก่อนนะคะ สูงมากๆเลยค่ะ นี่เป็น växthus นะคะ หรือว่าบ้านปลูกผักนะคะ ดูสิคะเนี่ยอุ้ย เนี่ยค่ะ รอบแรกนะคะเจ้าของร้านนะคะ จะเก็บเอา มะเขือเทศที่สุกเอาไว้ทำพันธุ์ก่อนนะคะ ถึงจะขายให้ลูกค้าได้นะคะ ตัวเหมียวเองก็แวะมาหลายรอบมากค่ะ เพราะว่าที่ร้านไทยร้านนี้นะคะ คุณยายเขาจะปลูกเองแล้วก็จะมีมะเขือเทศนะคะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> เวลามาซื้อที่นี่จะได้กินมะเขือเทศแบบอร่อยจริงๆค่ะ แล้วก็ลูกค้าก็สามารถเก็บได้ด้วยนะคะ ในกรณีพิเศษนะคะ ดูสิคะสวยไหม อุ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหลค่ะ แต่ว่ายังซื้อไม่ได้เลย คุณยายยังไม่เก็บขายนะคะ ยังไม่อนุญาตให้เก็บขายนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะต้องรอนะคะ จนกว่าว่าเจ้าของร้านจะเก็บเอา มะเขือเทศที่สุกเอาไว้ทำพันธุ์ก่อนเนาะ อย่างนี้นะคะ โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะ นะคะ ดูสิคะพวงนี้ โอ้โห หนักนะคะเนี่ย หนักนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ โอ้โห ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ โอ้ เดี๋ยวจะมีพันธุ์ ยังไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์อะไรนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เขาก็เริ่มที่จะแก่เต็มที่ เวลาที่แก่เต็มที่นะคะ มะเขือเทศจะเป็นสีม่วงค่ะ ดูสิคะ โอ้โห เหมือนลูกแก้วเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วคือมะเขือเทศนะคะ ดูด้านหลังสิคะนั่นกระถางนั้น สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะให้ดูกว้างๆนะคะ ในมุมกว้าง ก็จะมีพริกด้วยนะคะ นี่ โอ้โห ในบ้านปลูกผักนี่ร้อนมากค่ะ แล้วมะเขือเทศเขาเป็นผักที่ต้องการความร้อนมากนะคะ แล้วก็ต้องรดน้ำให้มากๆด้วย ดูสิคะ โอ้โห สุดยอดสุดกอจริงๆนะคะ อือหือ ดูสิคะ มีแต่ลูกสวยๆ ใหญ่มาก